กาบสบายดีแล้วก็สวัสดีสบายดีฟังแล้วฟังไทยกันเบอร์ซูคูสู่คนเด้อพ่อนพี่น้องมื้อนี้กะมาหาทางเพื่อนของไอ้แก้วพี่น้องแล้วก็น้องเบยกันคือเก่าพ่อนพี่น้องมื้อนี้กะมาเบิ่งอ่าไอ้แก้วเพิ่นเฮ็ดอ่ะครัวรักครัวพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งกันเลยเนาะอันนี้ก็น้องเบย์เอาเบยมาๆๆโอ้ยโอ้ไอ้แก้วเพิ่นเฮ็ดหยังน้อพี่น้องมื้อนี้กดลักคัวสบายดีเอาสบายดีด้วย

Đấy bà, đấy ba thử ba thử, thử bường ba thử bường ba thư bưng ba thư bưng ba thư bưng ba cả bưng ba thư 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 nó ba thư bưng ba thư bưng ba Nó tìm ba thư bưng ba thư bưng

แกคนปักทางนี้เนาะพี่นงเนาะอีกมือสองมือก็แล้วเนาะได้ลักก่อยบุพเพใบดีบุพเพบุพวะใบดีโอแม่ดี้ยแม่บุพเพเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีอ่่่า่ เดียวมาเล่นเงือไปเจ้าศพไม่น้องมาเล่นสามเส้นหาหนึ่งสองสามยังสามดึงโอ้ยังสามคุ้มเนาะยังสามคุ้มอ้าลุยเอาเลยซอยกันเนาะพี่น้องไปขุดขุดซอยกันซอยอีเพิ่นยังแรงๆปลาพี่น้องหากะหากะแข้งงนี่เนาะพี่น้องเอ้ยนี่ อาเบอร์คนขยันพ่อแม่พี่น้องเนาะเนี้ยเนี้ยเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเย็นๆค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปได้ได้ได้โอเคเนาะว้าวแข็งแรงเนาะาพี่น้องแข็งแรงขนาดอาเบอร์กับไอแก้วโอ้โหคงเสึกว่าอาเบอร์แข็งแรงกับไอ้แก้วเลยเนาะทอม ทำไรทมคุมหน่อยพุณเหรอเดี๋ยวไปนี่คุมหน่อประเดียวกับครับบาะเดียวแล้วเลยได้ว้าวสองไอ้น้องเพิ่นพอมีพี่น้องเนาะเชิญสองไอ้น้องและบันนี้เนาะยาให้ลูกทำเลยนี่เหรอขุดตอขุดตอขุดต่อบันนี้

หรือว่าซิมหลายปีบ่ะตังลานห้า<ะ>ล้าน,าน,านไปไปขุดกันไปอื่นก็ได้ว้าบ๊วยละ <laughs> นี่น้องเ,อเบย์ขยันนะครับพี่ๆครับน้องเ,อเบย์ก็ซวยพี่สาไอแก้วนะครับผม <c oughs> นี่โอ้ทำไมดุจังวะแบบนี้พี่ชอบเลยน้องแต่ชอบแต่วันนี้คุณพี่ไม่ชอบนะ โอ้โหไปยังเปาอพี่น้องแข่งแรงกันนะเดี๋ยวพี่สิพาเอาเบย์นี่ไปสกมวยไปว่าเบย์ไปเนาะแข่งแรงขนาดเนาะเอาเบย์ตันขนาดเนาะพี่น้องเนาะเอาเบอย์นี่ก็ต้นก็โตุ้นตันขนาดพอมพี่น้องอันนี้แหละคนว่ารถถังอันนี้มันรถลากนะนี่ไปเพลตอนไหนตลับแมนตลับแมนป้าพี่น้องจะเอาไปอะไรจังรถถังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดู ไปบ้าไปส่งมวยบ้าเฮ้ยถ้าว่ายั้ส่งมวยกิจกรส่งกินก่อนนี่เฮ้ยพี่น้งเอาเอากะว่าไปจังซ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าหยอกขโมวนกันสามพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนไปไปไปบังนี่จะคุ้มยังสักหนึ่งเนาะแห้งแห้งนะเบื่อพอไม่พี่น้องเอ้ยเอากะว่าหยอกอ่าหมู่หัวหมอา ตัวน uh, oh, ี้ว่ะตัวน้อยนี่ยับบอกเอาไปโตแกนแกนแล้วโตแกนแกนเอาตัวไหนแข้แกนก็ตัวนี้เขามอาเรื่องแกนเนาะพ่อแม่พี่น้องนอนเอาเบยกับแข้งแห้งดิจิตันเนาะกระตุนกระโตนี่เขาเอาลมรถถังนี่ยนี่พ่อแม่พี่น้องเขาแล้วกระตุนคือรถถังเนาะกระตุนกระโตพูดนะอ้าพ่อแม่พี่น้องเลยจับเ้าเก็บเ้า ฮัลโหลฟาดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮัลโหลแข็งแรงจริงๆนี่เห็นปะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ออบเ,บเอาเบอร์ออกกําลังกายพ่อแม่พี่น้องเนาะส่วนแรงแรงเนาะกับไอ้แก้วเพื่อนน่ะสู้เรือเนาะสู้เรือกันสังเกตอะไรกัน,กนพ่อแม่พี่น้องฟาดเนาะ อันนก็กะกะยะกัเกะกะยะปะตะกนี่อนนะกลยกนนปากลก่อนก่อนนะเออกก่อนเนี่ยอันีมาหุดกกลอนนะเลพ่เดียวหุดแหดปยก่อนือมีไหมเมะเนียนั่นนะกันนะความรย

กลางตารางอาทิตยขยันอือพอแล้วตอนนี้กะไอ้แก้วกับน้องเบย์กับ่นเห็ดเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องนะตอนนี้น้องเบยกับมาซอยไอ้แก้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮากะสีขคออำลาพ่อแม่พี่น้องเนาะกะเฮากะมาเบิ่งอ่ะ วิธีชีวิตของไอ้แก้วแล้วก็น้องเบยพี่น้องน้องเบยก็ซอยไอ้แก้วเนาะซอยปักลักหัวเพื่อนพี่น้องเนาะโดยเฮากะยกอ่ายกมวนนะเนาะพี่น้องเนาะเว้ายกหัวมวนนั่นแหละเพ่นพี่น้องเนาะเฮากะอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮากะจักสิเว้าจังได๋พ่อพี่น้องเนาะกะปืออกปื้มใจเนาะเนอ่าซองเอาง่ายๆคือเฮาสิเว้าว่าซองไอ้น้องพี่น้องเนาะเพิ่นอ่าซอยเลือกกันพ่อพี่น้องเนาะโดย เอ้าสำหรับคลิปนี้เฮากับซีคอขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาให้กำลังใจบอบัวเนาะพี่พี่น้องเนาะกับกับคลิปนี้กับพูดละกดใจพูดละนึ่งดวงเพี่นพี่น้องเนาะกัจังไดขอขอบขอบคุณหลายๆเด้อพี่พี่น้องเนาะโดยเอ้าสำหรับคลิปนี้เฮากับซีคออำลาเพี่นพี่น้องเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจให้บอบัวกันคือเก่าเด้อเพี่พี่น้องเนาะสวัสดีครับสบายดี